ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าพอใจนะก็กับเรื่องของรูปแบบหรือว่าความเข้าใจของเด็กในการเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็ สามารถทำประตูได้ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ชลบุรีเขาพักเล่นตัวหลักด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้เรา เล่นง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเขาจัดผู้เล่นชุดหลักลงมามันก็หนักสำหรับเราเหมือนกันก็เลยทำให้เป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าเราได้ประตูขึ้นนำเร็ว มันทำให้เราเล่นง่ายด้วยความมั่นใจด้วยแล้วก็ บวกกับความมุ่งมั่นของเด็กที่อยากจะเอาชนะในแบบนี้มันก็เลยทำให้ ฟอร์มการเล่นออกมาค่อนข้างโอเคสำหรับผมนะแต่ว่าก็เสียดายอยู่ลูกเสียประตูที่มันน่าจะเป็น clean sheet แมตช์หนึ่งที่จะทำให้ ทีมเรามั่นใจขึ้นแล้วก็ผู้รักษาประตูเราก็จะได้มั่นใจขึ้นในเรื่องของการรักษาสกอร์ไว้อะไรเงี้ยแต่ก็ไปเกิดจากความผิดพลาดนิดนึงอะไรเงี้ยใน การ ส่งบอลอะไรของเกมรับเราอะไรเงี้ยก็ทำให้เกมโต้กลับเราค่อนข้างเป็นจุดโหว่แล้วก็เสียประตูไปแต่ว่าโดยรวมทั้งหมดแล้ววันนี้ก็ต้องชมเชยน้องๆที่พยายามมุ่งมั่นแล้วก็เล่นตามวินัยของแท็กติกที่เราพยายามที่จะทำอะไรเงี้ย
พี่แบนครับไม่แพ้มา8เกมแล้วดูเหมือนทีมพี่แบนจะมั่นใจขึ้น
ครับ
แล้วก็ กับเป้าหมายพี่แบนว่าจะไล่อันดับ3ทันไหมครับกับการมองนะตอนนี้
หวังนะเราก็หวังลึกๆกันแหละอย่างที่บอกหวังทั้งอันดับ4อันดับ3อะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าโอเคมันมีกลุ่มที่ไล่กันมาเยอะเหมือนกันงั้นก็ ใครผิดพลาดมากกว่าหรือว่าเก็บชัยชนะไม่ได้ในแต่ละนัดเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหลุดจากวงโคจรไปได้เพราะฉะนั้นใครที่สามารถที่จะรักษาระดับของมาตรฐานการเล่นคือได้รับชัยชนะ3แต้มทุกนัดทุกนัดอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสขึ้นไปติด top ข้างบนเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น เราเองเนี่ยพยายามที่จะบอกเด็กๆเพื่อให้รักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้ให้ได้อะไรเงี้ยนั้นก็เรายังมีโอกาสที่จะไต่ขึ้นไปอะไรเงี้ย